เขาเขาจะกินเขาจะชิม
เพิ่งล้างเพิ่งล้าง
เอาไปที่จะกินไปล้างพอแม่ ยังไม่ต้องล้างหมดเพราะมัน
อืม
านหวาน หอม แล้วแต่ว่าบางคนก็ คล้ายแตงโมอะไรประมาณ
โอ้อร่อยมาก
เออ
ไม่เคยค่ะ
เหรออันนี้ก็เป็น
เคยเห็นพญาเสือโคร่งครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
พอดีเจอคุณพี่มากินสตรอเบอรี่ที่อร่อย
อืม
ก็เลยพามาดูค่ะ ได้มาเห็นของจริงก็ถูกประทับใจค่ะ
อืม อ่าครับ
ขอบคุณมากนะ
น่าจะออกมากที่สุดปีนี้จะมีตุ่มดอกมากที่สุดคือพญาเสือโคร่งนะคะทำไมเป็นดอกเป็นหมู่บ้านสีชมพูเพราะมี พญาเสือโคร่งเต็มพื้นที่นะคะ น่าจะเหมือนเดิมคือมกราคมสีชมพูทั้งหมู่บ้านแต่วันนี้เรามาดู ซากุระญี่ปุ่นนอกฤดูกาลมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะที่เขาออกก่อนปกติ ซากุระญี่ปุ่นแท้ๆนะที่ชาวบ้านที่เป็นวิสาหกิจชุมชนซากุระญี่ปุ่นบ้านล่องก้าได้ปลูกไว้ที่นี่นะคะที่บ้านล่องก้าเนี่ยก็ประมาณสามร้อยห้าสิบต้น ขณะนี้ออกนอกฤดูกาลประมาณห้าต้นนักท่องเที่ยวก็มาดูกันเยอะค่ะมาดูความสวยงามแต่จะออกพลีที่สุดก็ประมาณ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ลูกบอกมาจากไหนลูกบอกด้วย โอ้เนี่ย ได้สี่กล่อง
เออ
เหลือสามกล่อง
สตรอเบอรี่ที่ไหนครับ
บ้านล่องกา หมู่บ้านสีชมพู
อ่าชิมเลยครับ
อร่อยแล้ว